สวัสดีครับ มาพบกันกับผมอีกแล้วพี่น้องครับหนุ่มเอกชัยตุ้มมิวสิกตุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งพี่น้องครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องครับ อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้พี่น้องครับหนุ่มหมอลำซิ่งครับมีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วตามเคยกันละกันพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ครับอย่าลืมกันละกันพี่น้องครับกดซับกระดิ่งครับที่บ่พลาดการติดตามครับพี่น้องครับ มาชมกันการรักษาครับสำหรับมื้อนี้พี่น้อง การรักษาครับอาการ เหน็บเสียนครับเหน็บเหน็บเสียนขาขาไก่พี่น้องครับมื้อนี้ครับผมจะเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งซึ่งผมได้ทำการ รักษามา เรียบร้อยพี่น้องครับเดี๋ยวเสียไม่พี่น้องได้ชมกันครับว่า อาการเหน็บเสียนเกิดได้หลายสาเหตุพี่น้องครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกันพี่น้องครับเดี๋ยวตัวอย่างมาให้เบิ่งครับ มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับนี่ครับมาเบิ่งอาการเหน็บเสียนครับกลายเป็นเหน็บเสียนครับหรือว่าขาเปื่อยพี่น้องครับขาเปื่อย เกิดได้หลายสาเหตุพี่น้องครับของเจ้าเหลืองตัวนี้แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งนี่เป็นตัวหักตัวหวงอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ ขันตัวไหนตัวหักตัวหวงสิมีมักเป็นพี่น้องครับมีแนวเป็นตัวพี่น้องครับมาเบิ่งกันพี่น้องผมจะไม่เบิ่งพี่น้องครับ นี่เจ้าเหลืองครับ ขาครับพี่น้องครับเห็นบ่พี่น้องนี่ อาการเหน็บเสียนคางนี่เศร้าแล้วครับ คางนี่หายแล้วครับนี่ คางนี่หายแล้วยังคางนึงพี่น้องครับนี่ ยังเป็นแผลอยู่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง คางนี้เป็นแผลอยู่ครับอืมยังตกสะเก็ดอยู่ครับนี่ อันตรายพี่น้องครับเราต้องดูแลดีๆพี่น้องครับ ถ้าเกิดเฮาบ่มีการดูแลพี่น้องครับ มันก็จะเกิดการติดเชื้อขาเปื่อยครับมันก็จะ กัดกินเลิกต้องกว่าเก่าพี่น้องครับผมที่รักษาบ่หายครับนี่คืออาการ เริ่มแรกเริ่มต้นครับก็มันสิเป็นพี่น้องครับอาการเริ่มแรกผมสิบอกเลยพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เกิดจากอาการครับพี่น้องครับ เหมือนมันเขื่อมฟ้าเขื่อมฝนครับพี่น้องครับมีหมดหน่อยหมดขั้นพี่น้องครับ หมดขั้นนี่นะหมดขั้นดำหน่อยห้อยครับพี่น้องครับ มันมาขึ้นนี่ครับมาขึ้นกัดขาเตะเหมือนครับพี่น้องครับ ซึ่งผมจากได้เลิกการเลิกงานมาผมมาซองเบิ่งพี่น้องครับ ผมว่ามันเป็นหยังครับเพื่อน มันจิกนะครับที่นี่มันขั้นแล้วมันก็ มันเกิดอาการจิกครับจิกเฮ็ดให้เป็นแผลบาดนี้นี่แหละครับผมสาเหตุของผมมันเป็นแนวนี้ครับอืม เป็นแผล วิธีป้องกันครับ หลังจากมื้อนั้นครับผมก็ วิธีป้องกันแล้วก็การรักษาผมก็หมูหยังครับเพิ่น ง่ายๆครับผมก็ใส่ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ วิกพี่น้องครับ กันหมดพี่น้องครับมันฉิวมันก็จะบ่ขึ้นพี่น้องครับผมท่าไปเบิดขาเลยพี่น้องครับง่ายๆกันไปเลยมื้อนี้ ท่าแผลนำพี่น้องผมก็ท่าแผลไปนำอืมป้องกันไว้พี่น้องครับวิธีง่ายๆพี่น้องครับ ทาไว้เลยพี่น้อง ช่วงหน้าฝนนี่มันสิมักเป็นครับพี่น้องครับต้องสังเกตดีๆครับพี่น้องครับบ่สังเกตดีๆบ่เห็นพี่น้องครับมันอาจจะลอยขึ้น ยามกลางคืนครับเนาะนี่คือแบบมีช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมดนี่สิมักขึ้นตัวครับทำขา ขาไก่ เป็นหลายอย่างพี่น้องครับอืม หรือว่าเอากล้วยเอาหยังให้กินพี่น้องครับเออ กล้วยให้น้ำซุปน้ำหยังไปสนะพี่น้อง มันก็สามารถเฮ็ดให้มดมาได้พี่น้องครับแล้วก็เฮ็ดให้ขึ้นขาไก่ขากาได้พี่น้องผมอืมเคล็ดลับดีๆง่ายๆเนาะมาบอกกันมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือวิกครับตัวซอยได้พี่น้องครับผมทาวิกคู่มือพี่น้องครับอืม ทาวิกทาเบิดขาเลยพี่น้องครับป้องกันการ มดขึ้นมาอีกครับถ้าเกิดใหญ่ขึ้นอีกพี่น้องครับ ถ้าเกิดขึ้นอีกไก่สิจิกอยู่บ่เซาพี่น้องครับเฮ็ดให้ขาไก่โกนแข้งโกนใหญ่ลงฮอดเส้นเอ็นพี่น้องครับนี่คืออันตรายมากครับพี่น้องครับ ต้องเฝ้ารักษาครับพี่น้องครับอืม มันนี่เคล็ดลับดีๆครับพี่น้องครับผมยังหลายครับพี่น้องครับเหน็บสวยเหน็บเหน็บเสียนนั่นเหน็บเสียนก็คือกันเบิดแล้วพี่น้องครับอืมเป็นลักษณะเดียวกันพี่น้องครับ อ่าก่อนมันสิเป็นลึกๆกินลึกๆเข้าไปนั่นก็เกิดอาการอ่าติดเชื้อหรือว่าอักเสบครับพี่น้องครับไก่ก็สิจิกลงเรื่อยพี่น้องครับเออเกิดอาการอักเสบ นี่แหละครับพี่น้องครับนะนี่อาการเริ่มแรกครับหายแล้วครับครั้งนี้ครับผมทาวิกคู่มือครับกันมดกันไหมน้ำพี่น้องอ่ะ หนุ่มรับสิ่งครับมีเคล็ดลับดีๆมาบอกพี่น้องไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันครับ ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ